สวัสดีครับ พบกับเป้เช่นเคย เป้โตโยต้าโคโรล่าอัลติสของเพชรยนต์นะครับ วันนี้จัดรถที่สวย 1 คันจะเป็นตัวอัลติสโฉมสปอร์ตนะครับอัลติสโฉมสปอร์ตตัวนี้นะครับได้สีเทานะครับ สีเทาสีบรอนซ์คันนี้เลย และที่สำคัญปีใหม่สุดๆเลยปี 21 นะครับเรียกว่าได้ปีใหม่สภาพเดิมๆสวยรถคันนี้มีการชุดแต่งเรียกว่าแต่งด้านในมาให้พร้อมๆนะครับ ติดตั้งออปชันมาให้ลูกค้าคนไหนได้ไปบอกเลยคุ้มมากๆนะครับคันนี้รถเนี่ยสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน 17-20 กิโลลิตรเลยนะครับอัลติสตัวนี้โฉม All New ได้ปี 21 นะครับ ปีใหม่รถประมาณ 3 ปีเองนะครับ และก็บอกเลยคันนี้นะครับเฉลี่ยใช้นะครับการใช้งานบนท้องถนนนะครับ ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ไม่แค่แสนเดียวนะครับ ปีหนึ่งประมาณ 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ และดูความสวยของเขานะครับ นี่คือตัว New นะครับ ตัว New นะครับ ปรับช่วงล่างมาใหม่นะครับ ช่วงล่างจะเป็นแบบ double wishbone นะครับโฉมสปอร์ต body เปลี่ยนใหม่มารอบคันนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ ตัวกรอบของตัวกระจังหน้าต่างๆ จะได้เป็นเห็นไหมเป็นโครเมียมนะครับ จากของเดิมจะเป็นตัวสีเป็นดำด้าน แต่ตรงนี้ได้เป็นโครเมียมพร้อมกับไฟตัดหมอกมีมาครบ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนมีไฟ daytime ให้ครบๆกระจังหน้าจะเป็นตัวสีดำด้านนะครับ คันนี้สภาพสวยสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับกระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมตัดกับตัวสีดำเงานะครับฝากระโปรงเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ 499,000 1.6 ตัว G นะครับ 1.6 ตัว G นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ และที่สำคัญนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่ารถเนี่ยตัวนี้ ได้ออปชันเหมือนตัว Camry นะครับ ราคาถูก แต่ราคาถูกกว่า Camry ประมาณ100,000นะครับ ตัวนี้นะ ได้ออปชันเหมือนโฉมใหม่นะครับ เหมือนโฉมใหม่เลยนะครับ กระจกนะครับ มีการปรับดีไซน์มาใหม่นะครับ มีความเรียว มีความสปอร์ตมากขึ้น มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมๆนะครับ หูจับประตูทั้ง 4 บานได้เป็นโครเมียม สเกิร์ตรอบคันหล่อๆเดิมๆสวย และที่สำคัญนะครับกุญแจนะครับนี่ได้เป็นแบบใหม่นะครับ ล็อกปลดล็อกแล้วก็เปิดปุ่มเปิดฝาท้ายมีให้ครบๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับพอกดปุ๊บมันจะเด้งมาเหมือนแคมรี่นะครับ มันเด้งขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะครับ สภาพของเขานะครับความเดิมความสวยไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ บอกก่อนนะว่า ไฟท้ายของเดิมของแท้ไทโคริโตนะครับ ของเดิมของแท้นะครับหัวน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับ สภาพได้เดิมๆสวยๆนะครับ นี่สภาพเดิมนะครับตะเข็บเป็นอาร์ต่างๆ สภาพเดิมนะครับนี่ขอบตัวฝากระโปรงต่างๆ เรียกว่าเดิมเหมือนกันนะครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับ ไฟท้ายของเดิมไทโคริโตนะครับ หัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ ฝาท้ายของเดิมโตโยต้านะครับของเดิมโตโยต้าตะเข็บเป็นอาร์คสภาพเดิมๆไฟท้ายไฟเบรกเป็น LED นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ แล้วก็ตัวตะเข็บสปอตเป็นอาร์ต่างๆเนี่ยก็เดิมเช่นกันนะครับเดิมเช่นกันนะ และให้ดูตัวถังนะครับคันนี้ตัวถังนะครับตัวเช็คละเอียดแล้วเดิมเลยนะครับนี่ยางอะไหล่ไม่ได้คือมืออยู่ครบนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับคันนี้ใครได้ไปบอกเลยคุ้มๆนะครับ ราคา 499,000 กล้องหลังมีมาให้ครบแล้วติดตั้งให้พร้อมๆนะครับ ซึ่งปกติของเดิมไม่มีให้นะครับ สีสันผิวพรรณสวยเดิมเงางามเลยนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ รถเนี่ยคันนี้บอกเลยว่ามีคันเดียวนะครับ ปี 21 นะ หลังคาสภาพเดิมๆนะครับ มีเส้นสปอร์ตขอบกระจกให้ก็ครบเช่นกันนะครับ ด้านในนะครับแอร์ด้านหลังมีให้ 2 จุดแบบนี้นะครับแอร์ด้านหลังมีให้ 2 จุดเบาะเป็นเบาะหนังนะครับคอนโซลสวยๆนะครับเบาะหนังสภาพกิ๊บๆเนียนๆเลยนะครับ เบาะจะเป็นเบาะโฉมสปอร์ตนะครับและรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับที่มีแอร์ด้านหลังให้นะครับปกติจะเป็นตัว fast charge ใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นแอร์ด้านหลังให้และก็เจ้าของเก่าติดตั้งจอ Android มาให้ขนาด 10 นิ้วนะครับติดตั้งมาให้ครบๆเลยนะครับแอร์ได้ออโต้นะครับแอร์ออโต้พวงมาลัยเป็นโฉมสปอร์ตสีดำนะครับ มีรับสายได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยนะครับตัวนี้พวงมาลัยแบบใหม่ control ง่ายและเบามากนะครับ ขับง่ายมากแล้วก็ตัว push start ก็ได้มาอยู่ทางซ้ายแล้วปรับมาอยู่ทางซ้ายนะครับ ป้ายเข้าทรงเข้าศูนย์อยู่ครบๆแบบนี้นะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับคอนโซลสีดำสวยๆนะครับสีดำสวยๆเลยคันนี้นะครับนี่ไฟดาวไลท์ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับบอกก่อนนะครับว่ารถสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมเลยนะครับปี 21 นะครับรถ3ปีเท่านั้นนะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับปีละ 30,000 โลนะครับปีละ 30,000 โลคันนี้เดี๋ยวเป้พาไปดูนะครับในส่วนของตัว เลขไมล์แล้วก็ดูห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็สรุปกันนะครับมาดูกันเลย คราวนี้มาแกะให้ดูนะครับว่าตะเข็บสปอตเป็นอาร์คนะครับนี่ต้องเดิมแบบนี้นะครับแกะดึงดูทุกจุดนะครับไม่ให้แกะเดิมไม่ให้แกะดูไม่ให้ test drive ไม่ให้ลองขับอย่าซื้อเด็ดขาดนะครับนี่เห็นไหมเป็นอาร์คสวยๆเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่เดิมๆนะครับ เป็นอาร์คเดิมใช้ช่างผมนะครับ บอกเลยอาทิตย์ของเป้มีให้เลือกประมาณ70คันดูเลยครับนี่เห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะครับประมาณ70คันขายดีสุดลูกค้าชอบนะครับแล้วก็ดูนะครับนี่มีลูกค้ามาเดินมาดูอย่างนี้อยู่ทุกวันนะครับนี่แล้วดูสปอตเป็นอาร์คเดิมๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับใครได้ไปบอกเลยคุ้มๆนะครับคุ้มๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ บอกเลยว่าราคาแค่ 499,000 เท่านั้นนะครับสนใจ add ไลน์มาทักมาหาเป้ได้เลยนะครับ 094 789 4848 นะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับไม่เข้าแล้วครับ โอเคเข้าแล้วนะครับคราวนี้ดูขอบประตูนะครับขอบประตูเห็นไหมครับ QR code จากโรงงานยังอยู่ครบๆหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเห็นไหมครับว่าคันนี้เดิมไม่มีชนไม่มีทำสีนะครับก็สภาพได้ใหม่กริบเลยแล้วก็ตรงนี้มีติดในเรื่องของ USB แบบ fast charge 3.0 แอมป์มาให้นะครับไฟตัดหมอกเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับติดตั้งมาให้ครบๆนี่คือติดเพิ่มนะครับคอนโซลได้สีดำนะครับ โฉมสปอร์ตสวยๆ แล้วก็มีติดพวก GPS เตือนการขโมยมาให้นะครับตัวนี้นะ คราวนี้เดี๋ยวเป้สตาร์ทให้ดูนะครับเหยียบเบรกกด push start นะครับ กุญแจไม่อยู่ในระยะก็จะไม่สามารถเปิดได้นะครับ ขอหากุญแจแป๊บหนึ่งนะครับ กุญแจอยู่นี่แล้วนะครับ คราวนี้เหยียบเบรกกด push start นะครับปึ๊บ ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะ จอ Android นะครับ มีให้ครบแบบนี้ขนาด 10 นิ้วนะครับ แล้วก็แอร์ได้ auto นะครับดิจิตอล auto แบบนี้นะครับ เข้าเกียร์ R เกียร์ถอยจะมีกล้องขึ้นให้แบบนี้นะครับ จอใหญ่ๆจะแจ๋วชัดเจนเลยทำให้เราเนี่ยถอยง่ายนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยจะถอยยากนะครับ เรามีกล้องให้เรียบร้อยแบบนี้ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเป้แถมเซ็นเซอร์ถอยให้ลูกค้าอีกนะครับ ถ้าชอบแบบนี้จัดให้เดี๋ยวแถมให้เลยนะครับ ไม่แค่แสนเดียวนะครับ มา100,000นะครับ เป้มีให้เลือกอยู่หลายคัน ถ้าจะเอาราคาต่ำกว่านี้มีไหมมีนะครับ 469,000นะครับ เป็นปี 19 นะปีต่ำกว่าแต่ว่าไม่แต่ว่าราคาก็ต่ำกว่านะครับ 30,000ถ้าชอบก็จัดได้เลย add ไลน์มานะครับ เดี๋ยวเป้ส่งรถสวยๆให้ดูนะครับอัลติสสวยๆแบบนี้ย้ำว่าไม่อยากให้พลาดกันนะครับเอกสารอยู่ครบนะครับนี่รถคันนี้เป็นตัวรถนะครับ ปี21นะครับ2เพลา4ล้อยาง4เส้น125แรงม้า 1,600 ซีซีนะครับนั่งได้5คนรถบรรทุกไม่เกิน7ที่นั่ง มาจากนะครับก็พันตำรวจโทเนาะจากกรีนะครับรถคันนี้อยู่ที่สมุทรปราการนะครับนา18ดำเนินเอกสารอยู่ครบไม่มีอะไรนะครับ ก็เอกสารเรามีครบถูกต้องนะครับ ซื้อขายถูกต้องนะ ใครสนใจ add ไลน์มา Airbag ซ้ายขวาหน้ากลางหัวเข่ามีให้ครบรอบคันนะครับ Airbag ก็มีให้ถึงรอบคันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอีกจุดหนึ่งสุดท้ายนะครับ ไปดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องคันหน้าเป็นยังไงไปดูกันนะครับ คันหน้าฝากระโปรงเดิมไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รับประกันว่าเลยสวยแน่นอน โครงสร้างตามสภาพเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับ ตัวเครื่องได้ตัวเครื่อง 1,625 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องที่นะครับ ปรับสมรรถนะมาใหม่นะครับ อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ แล้วดูโครงสร้างรถต่างๆนะครับ ขอบฝากระโปรงเดิมนะครับ ขอบเดิม หัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ แล้วก็ตรงแก้มนะครับ สังเกตนะแก้มนะจะมีทางซ้ายทางขวาแก้มเนี่ยต้องเดิมนะหัวน็อตต้องไม่มีการแกะไม่มีการไขนะครับ ได้สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องดูนะครับ ในการซื้อรถนะครับ ทุกครั้งต้องดูนะครับ ต้องตรวจสอบนะครับ แล้วก็ซีลตัวถังนะครับ จะเป็นซีลแบบนี้เป็นซีลสีบอลสีเทาๆนะครับ อันนี้คือเดิมนะครับ สังเกตจะมีตัว R ตัว L อยู่นะครับนี่ตาปั๊มต่างๆอยู่ครบ 1R 1L นะครับ ต้องอยู่ครบแบบนี้นะครับนี่หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับคันมาลงคันหน้าต่างๆไม่มีเปลี่ยนนะครับคันนี้เรียกว่าได้สภาพเดิมเลยและราคาดีด้วยนะครับ 499,000 ได้ปี 21 ถือว่าเป็นปีที่ใหม่ที่สุดนะครับคันที่เข้ามาใหม่ยัง 469,000 ต่างกันประมาณ 20,000 เท่านั้น แต่คันนี้ได้ตัวรถปี 21 นะครับ แต่ราคาเนี่ยสภาพนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ดูแก้มซ้ายขวาสภาพเดิมๆนะครับ ดูจุดลึกๆนะครับนี่ลูกตาปั๊มอย่างเงี้ยยังอยู่ครบๆแบบนี้ แสดงว่าคันนี้รถเดิมไม่มีชนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มี ABS ให้ 4 ล้อนะครับ ABS นะครับจะปรับมาอยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ABS 4 ล้อ ปรับมาอยู่ด้านในตรงแก้มซ้ายของหัวกะโหลกทางซ้ายของรถนะครับแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับปี 66 เดือน 7 เดี๋ยวเช็คให้ใหม่นะครับตรงนี้จริงๆแบตก็ยังใช้ดีอยู่นะครับไฟหน้าเดิมไม่มีแกะไม่มีไขคานหน้าต่างๆ สภาพเดิมนะครับตาปั๊ม 05L ก็อยู่ครบๆนะครับกรองแอร์กรองอากาศต่างๆ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะครับของเหลวเดี๋ยวให้ช่างเช็คให้ตรวจสอบให้ทุกอย่างนะครับลูกค้าคนไหนสนใจอัลติสสวยเดิมๆเครื่อง 1.6 ตัว G ปี 21 นะครับคันนี้สภาพสวยสภาพดีนะครับปีใหม่และก็ไมล์แค่แสนเดียวเท่านั้นหายากนะครับ สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับ Altis 1.6G ตัว New นะครับปี 21 นะ ตัวนี้นะครับแต่งในเรื่องของจอมาให้นะครับ มีจอ Android ขนาด 10 นิ้ว พร้อมกล้องถอยติดมาให้ครบๆนะครับ แล้วก็ติด fast charge มาให้ 1 จุด แอร์ด้านหลังมีให้ 2 จุดนะครับ ตัวนี้เรียกว่าปรับช่วงล่างมาใหม่คุ้มๆเลยนะครับ คุ้มมากๆนะครับ บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มแน่นอน คันนี้ 499,000 ผ่อนประมาณ 8,500 ฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.39 นะครับ ผ่อนตั้งแต่ 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีนะครับ หรือซื้อสดก็ได้นะครับ แอดไลน์มาทักมาได้เลยนะครับ ผมมีไฟแนนซ์ทุกแบงค์นะครับ เรียกว่ารองรับทั้งหมดพร้อมเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับ และมีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านด้วย สนใจแอดไลน์มาโทรมา 0947894848 นะครับสำหรับวันนี้ฝากอัลติสสวยไว้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ให้ลูกค้านะครับได้เลือกนะครับ แบบว่าแบบละเอียดทุกจุดรีวิวให้ดูแบบนี้แล้วนะครับถ้าชอบคันนี้แอดไลน์มาทักมาได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์มาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ